สวัสดีค่ะ เมื่อเวลา 16:57 นาทีของวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 พลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงร่วมซ้อมเสมือนจริง พิธีการสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตน ของทหารรักษาพระองค์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบ 6 รอบ เมื่อ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ราชวัลลภเทิดไท้ จอมราชา 72 พรรษามหามงคล ณ พระลานพระราชวังดุสิต โดยพิธีการสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ในครั้งนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัย รักษาพระองค์ อัตราพลเอกพิเศษ จะทรงนำการสวนสนามของทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ และทหารรักษาพระองค์สามเหล่าทัพ ในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองผสม ด้วยพระองค์เอง พร้อมด้วยพลเอกหญิง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ร่วมสวนสนาม ทรงม้านำขบวนกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ ในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเป็นกุลสตรีไทย ที่มีพระราชจริยวัตรอันงดงาม ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเข้มแข็ง ทั้งร่างกายและจิตใจ สามารถแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎรได้เป็นอย่างดี ทั้งยังทรงเป็นผู้นำหญิงแห่งกองทัพไทย ที่ทหารทั้งปวงเชื่อมั่นในพระปรีชาสามารถ ว่าทรงเป็นสมเด็จพระราชินี คู่พระบารมีจอมทัพไทย ในรัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีวงศ์ สำหรับการจัดกำลังสวนสนาม และถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ในครั้งนี้ ประกอบกำลังพลสวนสนาม จากกรมทหารรักษาวัง มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ กรมนักเรียนนายร้อยรักษาพระองค์ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า กรมนักเรียนนายเรือรักษาพระองค์ โรงเรียนนายเรือ กรมนักเรียนนายเรืออากาศรักษาพระองค์ โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทร์กษัตริยาธิราช กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ กองพันทหารอากาศโยธิน 3 กรมทหารอากาศโยธิน รักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน กองพันทหารม้าที่ 25 กรมทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์ กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 02 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 2 รักษาพระองค์ กองพันทหารราบที่ 1 รักษาพระองค์ กรมทหารราบที่ 1 กองพลนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน กองพันทหารม้ารักษาพระองค์ นอกจากนี้ในช่วงเวลาก่อนพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ กองทัพไทยได้จัดให้มีการแสดงก่อนเวลาในชื่อชุด นักรบไทยเทิดไท้องค์ราชัน ชัยมงคล 72 พรรษา ซึ่งเป็นการแสดงจากกำลังพลสามเหล่าทัพจำนวนกว่า 300 นาย จากกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ จากนั้นในช่วงค่ำจะมีการแสดงแปรอักษรและรูปภาพด้วยอากาศยานไร้คนขับจำนวน 10 ฉาก ทั้งนี้กองทัพไทยขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชน รับชมการถ่ายทอดสดพิธีสวนสนาม และถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบ 6 รอบ ณ พระลานพระราชวังดุสิต กรุงเทพมหานคร ในวันอังคารที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย และรับฟังการถ่ายทอดเสียงได้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย